หนึ่ง สองสาม
โอ้ยเอา
หนึ่งสองโอ้โหโดนมือป้าป้า ยังไง โอ้ยมีลูกบาสด้วยโอ้โหใส่แป้นอ้าวกดแล้วก็ปล่อยอย่างนี้ทำไมมันชนอย่างเดียวทำไมปลาไม่เข้าเลยอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง godji Family กับช่วง
ก็จิขี้อวด
<laughs> วันนี้มีอะไรมาอวดเพื่อนๆ
อันนี้
อันนี้คืออะไร
เป็นบาส
แป้นบาสนะฮะ ก็คือซื้อมาจากเซเว่นนะฮะ50 บาท แถวบ้านใครมีใกล้เซเว่นนะไปลองดูเลย มาข้างในมีเป็นยังไง มาแกะพร้อมกันเลยก๊อตจิก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน แกะได้ไหม เฮ้ย ข้างในเป็นอะไรอะ ข้างในเป็นอะไร เฮ้ยโอ้โห ตกมาดังตับเลยฮะ กล่องมันมีแค่นั้นเหรอลูก อันนี้มีอะไรให้ป้าดูหน่อย โอ้ย เป็นกล่องนะฮะ เป็นกล่องอย่างนี้เลย
บาส
แป้นบาสนะฮะ มีสติกเกอร์แป้นบาสด้วย แกะออกจากถุง แกะออกจากถุง ข้างในนี้มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว นี่นะฮะ หมดแล้ว เย้ย เกือบหลุดกระจาย เอาละครับ เป็นแป้นบาสนะฮะ เป็นกล่องฮะ ทำยังไงเอ่ย ทำยังไงเอ่ย มาดูหน่อยสิ ดูซิเป็นยังไงอ่ะ โอ้ย มีลูกบาสด้วย
ว้าวมันสามารถเก็บแบบนี้ได้
มันตั้งอย่างนี้ มันตั้งอย่างนี้ลูกดูจากกล่องแล้วมันตั้งอย่างนี้นี่
ใช่ แล้วมันก็พับอย่างนี้เอาไว้เก็บได้
นี่ไง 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 อย่างนี้ อย่างนี้
มีบาสเต็มเลย
มีลูกบาสเต็มเลย อันนี้กางออกมาอย่างนี้ก่อนนะฮะ
มันเป็นช็อกโกแลตด้วย
อ๋อ แล้วเวลาต่อยังไงนะ เวลาต่อยังไง อ๋อ มีแป้น มีแป้นนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ไว้กด นี่ ฝั่งนี้อยู่ตรงนี้ ใช่เปล่าอ๋อใช่ หมุนอย่างนี้ นี่ไง โอ้ นี่กดเงี้ย เฮ้ย โอเค โอเค นี่
อันนี้บาส
ไหน อันนั้นแป้น เอาไว้เสียบ โอเค โอเค ได้แล้ว แล้วไงห่วงทำไง โอ้ยังไงวะ ยังไงนะ แป้นก่อน มันต้องใส่แป้นก่อน นี่ โอเค นี่ไง ใส่ให้หน่อย ใส่ให้หน่อย โอเคฮะ มันจะมีแบบล็อกของเขานะฮะ โอเค พอแล้ว โอเคครับ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ใส่ฝั่งนี้ ได้เปล่านะครับ เป็นแป้นบาสแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นที่กดนะ กดอย่างเงี้ย นี่ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย ช็อกโกแลตเหรอ เอาแล้วถ้ากินหมดแล้วจะเอาลูกจากไหนล่ะ
ใช่ เอาลูกแก้ว
ลูกแก้วเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร เราต้องดูจากแผนที่ เอาไว้ทำอะไรนะเอาไว้ใส่ลูกเปล่า
อ๋อ ใช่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 
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
หรือว่าไอ้ครอบงี้เหรอไม่น่าใช่ เอาไว้ทำอะไร อ๋อเอาไว้อย่างนี้เปล่านี่อย่างนี้เปล่า
อ๋อพอ เวลามันหล่นลงมามันจะได้ ใส่ไว้ในนี้
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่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 
มั้ง นะแล้วก็มีนี่ฮะมีสติกเกอร์ฮะสติกเกอร์ลายแป้นบาส
แกะให้หน่อย
เดี๋ยวเราค่อยมาติดกันทีหลังอ่ะลองดูก่อนเลยว่าจะเล่นยังไง
หนูขอกินเป็นลูกหนึ่งนะ
เดี๋ยวหนูขอกินไปลูกนึงโอเคโอเค โอ้โหลองใส่แป้นอ้าวกดแล้วก็ปล่อย <laughs> เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า
ไม่ทันดูไม่ทันดูเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ทันดูใหม่ จับแป้นไว้ด้วยจับแป้นไว้ด้วย จับตรงนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวกระดกจับไว้กด
อ้าวไม่เข้า
ทำยังไงให้มันเข้าอ่ะเล็งดิเล็งด้วย ไหนป้าดูที่ป้ามันต้องกดเร็วๆอย่างนี้ กดแล้วปล่อยเลยปิ้ว
ไม่โดนไม่เข้ามาเข้า
ปิ้ว แรงเกินเฮ้ย
เกิน
1 2 3โอ้ยเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วอีกนิดนึง1 2 3โอ้ เล็งไม่ตรงอ่ะ วันนี้มันจะเข้าไหมอ่ะ
ต้องอยู่ตรงกลาง
มันเลี้ยวได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาติดสติกเกอร์กันนะ เฮ้ยเข้าไปในนั้นเลยเฮ้ย เฮ้ย
ใช่
อ๋อมันเอาไว้แบบรับลูกตรงนี้เปล่าอย่างนี้อย่างนี้เปล่า
ใช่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  รับลูก กิ
ใช่เหรอไม่เห็นมีวิธีบอก
นได้เพราะมันเป็นแบบลูกแบบ นี่เห็นไหม
เอาดูที่ข้างในมันเป็นยังไงอ่ะโอ้ข้างในมันเป็นช็อกโกแลตกินได้ กินก่อนลูกนึงแล้วบอกดีว่าอร่อยปะ
อร่อย
อร่อย เอา
1 2 3 4 5 6 7 8เหลือ8ลูก
อร่อย เหลือ8ลูกนะฮะมี9ลูกเหรอ
ใช่9ลูก
เอามายิง
ว่า ติดสติ๊กเกอร์กันก่อน
ติดสติกเกอร์กันก่อน
อันนี้อยู่ตรงกลาง
อันนี้เป็นแป้นบาสอันนี้คือแป้นบาสมันต้องติดก่อนหรอกต้องเอาแบบนี้นะเราได้แป้นบาสแล้ว แป้นบาสแล้วให้ก็จิตติด อันนี้อยู่อันล่างนี่ อั นี้อยู่อันล่างได้ไหม
ตรงกลาง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันล่างอันนี้อันล่าง ก๊อตจิทำท่าติดน้อยก๊อตจิติดน้อยและแล้วแป้นบาสของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะเอาลูกบาสมาชูดอ๋อนี่ที่เก็บเหรอ อ๋อนี่ที่เก็บลูกบาสเหรอ โอเคไหนมาดูดิ 1 1 2 3โอ้โห ชนแป้นบาสกับเข้าหรือยังเนี่ย
ยัง
ต้องทำยังไง โอ้ เข้ายัง
ชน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 
เล็งดียังเล็งดียัง 1 2 3
โอ้ยเอามา
1 2 โอ้โดนมือป้าป้า
มันหัน
มันไม่ตรงมันไม่ตรง 1 2 3โอ้โหข้ามเป็นไปแล้ว เอ้า
เล่นอย่างนี้ก่อนไหม ถ้าลูกบอลบาสข้ามเป็นได้จะชนะ
มา 1 2 3โอ้โห
อุ้ย
เข้าห่วงเลยอ่ะโอ้
เข้าหัวเข้าหัว
หมุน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 มันหมุนออกเอาไหมเอาไหม 5 4 3 2 1โอ้โหข้ามแป้น
เย้
<laughs> ข้ามแป้นไปแล้ว
ตาป๋าบ้าง
ตาป้าเหรอป้าจะแม่นมากเลยนะ บอกให้ก่อน ป้านี่ระดับประการเลยมือนี่1 2 3ปิ้ว
ไม่ค่ะ
เข้าไหม
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
1 2 3โอ้โหชนน่ะ1 2 3โอ้โหเบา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 
ป๋า ดู
โอ้ยทำไมมันไม่แม่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวป๋าดู มันต้องอย่างไหน
มันต้องแรงอีกใช่ไหมเอ้ยเกือบเข้าอ่ะโอ้โหก๊อตจิทำดีอ่ะ โอ้โหแรงอ่ะแรงแบบแรงเหลือ ก๊อตจิแรงเหลือมาก <laughs> ทำไมป๊าไม่ตรงอ่ะป๊าต้องหันไปตรงๆนะ
อ๋อไม่ใช่มันต้อง
<laughs> โอ้ย
มัน ป๊า มันต้องกดค้างไว้แล้วก็
อ๋อเหรอ
มันจะกระเด็นออกมา
อ๋อต้องเล็งด้วยเนี่ยมันแบบว่าไม่ได้ล็อกอ่ะมันต้องใช้ความสามารถเฮ้ยเกือบเข้าอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวฝึกอีกประมาณ200 ครั้ง
อย่างนี้แล้วก็
เฮ้ยเข้าไหม
เดี๋ยวดูค้างไว้ละ
เฮ้ยไม่เข้าชน ตาปะตาปะ1
ป๊า
2 3โอ้โหชนอย่างเดียวเลยอะทำไมมันชนอย่างเดียวทำไมปาไม่เข้าเลยอะ เฮ้ยชนชนนี่ต้องแรงอีกหน่อยนึงปาต้องแรงอีกหน่อยนึง เย้ เอ๊ะป๊าเข้าแล้ว เดี๋ยวโอ้แรงแรง เอ๊ะตาบ้าตาบ้า
ออกนอก
1 2 3โอ้โหชนแป้นน่ะ
ป๊าดูมันพับเก็บได้
มันพับเก็บได้เดี๋ยวค่อยพับเก็บเดี๋ยวเราเล่นก่อน
นี่อะไรเนี่ย
มันสามารถพับเก็บยังไงได้ลองดูไหนลองพับสิมันเป็นยังไง
ต้องเอาเนี้ยก่อน
อย่าพึ่งอ๋อไหนอ๋ออย่างเงี้ยเหรอต้องเอานี้ออกก่อน ต้องเอาอันนี้ออกก่อนอันนี้มันสามารถหมุนออกได้นี่มีเกลียวนี้ แล้วก็อันนี้พับอย่างนี้อันนั้นไว้ง่ายก่อนแป๊บนึงลูก นี่อ๋อไม่ได้มันต้องเอาออก ปึ๊บ อย่างนี้มันต้องถอดแป้นออกก่อน
แล้วก็
พับเก็บอย่างนี้
นี่มันต้องเอาลูกบอลเข้าไปด้วย
เอานี้ เหรอ โอเคมันพับได้นะฮะ มันก็ไหลออกได้นะฮะ <laughs> อ๋อมันเอาไว้ปิดอย่างนี้นี่ไง อ๋อ
มันไม่บอกตั้งแต่แรกว่าทำอย่างนี้
อ๋อเหรอมันเป็นยังไงนะมันปิดได้
มันก็ไม่บอกตั้งแต่แรกป้าเดี๋ยวดู
อ๋อ
มันไม่มีคนเขียน
ไม่มีบอก โอเคมาสรุปกันก่อนเร็วว่าป๋าทำคะแนนได้กี่คะแนนเมื่อกี้เนี่ย
2 คะแนน
2 คะแนนใช่ไหมป๋าชูดเข้าเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จีชูดเข้าหรือยัง
ยัง
มาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อย
ไม่เข้าสักอัน
มาเอาให้เข้าสักอันนึงแล้ว หนึ่ง
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวดูคนก่อน
เอาเร็ว อึ๊บไว้ตรงนั้นแหละไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไว้ละรับลูกบาสรับลูกบาส เอาใส่แล้วใส่แล้ว1 2 3เย้ โอ้สำเร็จแล้วโอเค โอเคมาปิดคลิปกันก่อน โอเคนั่งลง โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กด
แชร์กระดิ่ง
subscribe ให้น้องก๊อตด้วยนะครับส่วนใครที่อยากส่งของมาให้น้องก๊อตจิอวดก็ส่งมาได้เลยที่ตรง
นี่
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบาย
บายบาย